สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับ ช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับ ล่าสุดนี้ก็ออก 00 นะครับหวยลาวออก 00 นะครับ ก็ให้ว่าไม่เคยออกนะฮะก็เคยออกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ 00 ส่วนมากเนี่ยจะไปออกในที่บนนะครับ ก็ถือว่าออก 00 ล่างเนี่ยก็มีแทบจะไม่มีเลยนะฮะอาจจะน้อยมากนะครับที่ออก 00 ล่างนะครับอ่ะก็จะมาใช้ในสูตรนะครับ 00 ซึ่งจะใช้ในสูตรเลขเบิ้ลนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับเลขเบิ้ล รอบที่แล้ว 55 นะครับ มันก็ยังมีเด่น 8 เด่น 9 นะครับ ออก 90 นะฮะเนาะแต่เสียดายนะที่ไม่ได้มา 90 นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะในที่ในเด่นนะแถมยังเน้นๆให้ล่างด้วย 8 กับ 9 นะในรอบที่ออก55 นั่นแหละ ถัดมาออก 90 นะฮะ89 ก็ยังมาล่าง ก็จะมาใช้ในแบบนะครับคล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะเป็นในที่ในนะครับในตรงนี้แหละนะครับ เอาตรงเนี้ยนะครับตำแหน่งเดียวกันเนี่ยบวกเลยนะครับ ลองมาดูนะครับว่า 00 เนี่ยจะได้เหมือนกันไหมนะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะใครชอบซื้อไว้ติดไว้สำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ซึ่งล่าสุดนะฮะก็ออกไปนี่ก็นะฮะออกเป็นในที่ใน 24 24 9 0 3 6 นะครับ ถัดมาเป็น 3 0 0 0 แล้วก็ 72 นะครับอันนี้ก็จะเป็นในที่นะครับ 00 ออก 00 ล่างนะครับ ต่อไปนะครับเป็น 00 บนเนาะก็จะเป็นในที่ 1 1 7 1 นะครับ 9 แล้วก็ 76 นะครับ ถัดมาเป็น 0 8 5 8 0 0 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในที่ 8 5 9 2 6 4 นะเนี่ยเป็น 00 บนนะฮะส่วนมาก 00 จะออกบนนะครับ แล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในที่ใน 3 1 4 2 9 9 ถัดมาก็จะเป็นในที่ใน 1 1 4 7 0 0 นะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ใน 5 5 3 7 3 แล้วก็ 72 นะครับนี่ก็ยังเป็นนะฮะไอที่ใน 00 บนนะครับ ต่อไปนะครับก็ยังเป็นบนเหมือนเดิมนะครับ 00 ช่วงนี้ออกไปที่ใน 6 6 7 6 1 2 แล้วก็ 0 0 5 5 0 0เนี่ยออกแบบนี้ก็ยังออกได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น 1 7 4 5 0 2 นะครับ นั่นแหละส่วนมากจะ 00 เนี่ยจะออกไปที่ในบนนะครับส่วนเยอะเลยนะครับ ล่างนี่แทบจะไม่มีนะฮะ9 4 0 6 1 6 นะครับ ถัดมาเป็น 3 6 2 9 0 0 นะครับ แล้วก็จะเป็นที่ 1 4 1 4 6 9นะช่วงนี้นะครับช่วงนี้คล้ายกันกับในช่วงล่าสุดนะเพราะว่ามี2ด้วยมี3นะครับในที่ในหลักแสน เนี่ยมีเด่น2ด้วยนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ก็มี6เนี่ย จะออกคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับมี94ในตำแหน่งตรงนี้ด้วย นะครับ1 4 6 9เนี่ยผมว่ายังไงเนี่ยช่วงล่าสุดเนี่ยมีนะครับออกมาแน่นอนนะครับไม่1ก็4ก็6ก็9เพราะว่ามันเหมือนกันนะครับคล้ายกันกับในช่วงนี้นะครับ ซึ่งลองจับเลขเบิ้ลดูนะครับเนาะจับเลขเบิ้ลดูก็คือนะครับเหมือนในเลขที่ออก55เลยนะครับก็คือนำหลัก พันกับหลักหน่วยจับบวกกันนะครับจับบวกกันแล้วก็อันเนี้ยเนี่ย จับบวกกัน ตรงนี้จับบวกกันจะลดแต้มนะครับเนาะ เนี่ย0บวกกับ2นะครับล่าสุดก็แสดงว่า2ลดแต้มไปเป็น1เนี่ยล่าสุดจะมี1กับ2มาดูช่วงนี้นะครับ5บวกกันกับ0หลักพันหลักหน่วยบนนะครับก็จะได้5ลดแต้มไปเป็น4อ่ะมา4มาบน4บวกกันกับ0ได้4ครับลดแต้มไปเป็น3อ่ะ3ก็ยังมาในที่ในบนเนาะแต่ก็ไปอยู่ในที่ในหลักร้อย นะครับถัดมานะครับในที่ในตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ5 5บวกกับ0นะครับก็จะได้ในที่ใน5ลดแต้มไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน4อ่ะนั่นแหละนะครับก็จะเป็นในที่ ในนะครับ มา4 4 5ในตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นในตรงนี้นะฮะ2บวกกันกับ0นะครับก็จะได้2ครับลดแต้มไปเป็น1นี่ก็มา1เนี่ย4 5นะครับ4 5เนี่ย4 5มันก็เอาในช่วงนี้มาออกนะครับแค่ในสลับตำแหน่งกันในตรงนี้4 5เหมือนกันนะครับนะอันนี้มา4 5อันนี้มา4 6จะใกล้เคียงกันกับในตรงนี้หรือเปล่าอันนี้มา1 4รอบนี้จะเป็น1 5หรือ1 6หรือ1 3นะครับก็ไม่แน่นะมันอาจจะเหมือนกันกับในงวดนี้อาจจะไม่เหมือนอาจจะใกล้เคียงนะครับอาจจะเป็น13หรือ15นะครับเนาะใครทุนน้อยก็13 15นะครับติดไว้ก็ได้เนาะควรจะถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับซึ่งก็ได้เลขเด่นมาแล้วนะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะครับพอจะจับกันกับในเลขไหนได้บ้างนะครับก็ต้องนำตรงนี้ไปบวกกันนะครับ นำงวดก่อนหน้านะครับในหลักแสนหลักแสนกับหลัก พัน5นะครับ5บวกกับ0เนี่ย0บวกกับ5ได้5นะครับก็จะนำอันนี้ได้5เนาะอันนี้ก็จะบวกกันได้5เหมือนกัน แสนกับพันแสนกับพันอันนี้ก็ได้5เหมือนกัน แสนกับพันอันนี้ได้5เหมือนกันนะฮะได้5ทั้งหมดแต่ในล่าสุดเนี่ยแสนบวกกับพันได้3 ไปทำอะไรต่อนะครับก็คือนำไปจับไปนะครับลดแต้มเพิ่มแต้ม นะครับลดแต้มมา1แต้มนะครับ4 5 6 7เพิ่มไป2แต้ม นี่ก็จะได้แล้วนะครับนี่6 4 4มา6ตรงนี้ อันนี้เหมือนกันนะครับ ก็ได้4 5 6เนาะ4 5 6 7ผมออก7 3นะนี่7นี่3นะครับนี่7 3 3 7นะครับก็มาบนมาล่างสลับนะครับอันนี้เป็น4 5 5 4ก็ ลดแต้มนะครับเพิ่มแต้มไป2แต้ม ก็ออก4 5นะครับนะ4 5มาตรงนี้ ช่วงนี้เหมือนกันนะครับลดแต้มไป1แต้มแล้วก็เพิ่มไปในที่ใน4 5 6 7นะผลออก1 4นะ1มาตรงนี้4ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย3เนี่ย3ก็ลดไป1แต้มก็เป็น2เพิ่มไป เป็น4เป็น5นะครับก็จับคู่กันในสูตรเนี้ยนะครับก็จะได้นะครับในที่ใน1กับ2นะครับเอายืนเป็นตัวเด่นนะครับ2ตัวมา1ตัว ตรงนี้ก็จะเป็น2นะครับ1 2 2 2 1 3 2 3 1 4 2 4นะครับแล้วก็1 5 2 5นะครับนี่แหละ ก็จะเป็นนะฮะในที่ในเลขนี้นะครับก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในที่ในเลขนี้ ซึ่งเท่าที่ดูในงวดตรงนี้ก็บวกกันก็ได้เลขเด่นอยู่เหมือนกันนะครับบวกกันแล้วก็นะครับนำไป ลดแต้มนะครับนี่ เนี่ย บวกกันนำไปลดแต้มก็ได้เลขเด่นนะครับ อันนี้ล่าสุด3บวกกับ6ได้9เนาะลดแต้มไปเป็น8เนี่ย8กับ9ต้องมา นี่ลองดูในตรงนี้7บวกกับ6เป็น3ลดแต้มไปเป็น2อ่ะนี่มา2 9บวก9เป็น8นะครับลดแต้มไปเป็น7นี่มา7นี่ก็มาชนกันนะครับในตรงนี้เนาะนี่ก็มันก็จะได้ในตัวนี้ นะครับ อันนี้เหมือนกัน1บวกกับ2ได้3ลดแต้มไปเป็น2นะครับอ่ะนี่ก็มา2 1บวกกับ6เป็น7ลดแต้มไปก็จะเป็น6อ่ะนี่ก็มา6นะครับเนาะ ก็ล่าสุดเนี่ย8กับ9นะครับเนาะหรืออาจจะนำ8 9เนี่ยมาจับกันกับในตรงนี้นะครับเผื่อจะโชคดีถูก3ตัวนะครับเนาะอ่ะนี่ก็นะครับเป็นแนวทางนะของในสูตร00นะฮะเลขออก00ก็นำตรงนี้นะครับไปจับเนาะก็ขอให้นะครับมีขอให้มาขอให้เดินดีอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับเนาะนี่แหละ ก็รู้สึกว่าจะนะครับ มีเลขที่ชนกันนะครับกับในเลขที่ออก72อยู่เนาะที่ผมลงสูตรให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ เนาะ อ่ะนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับสู่หวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในที่ในเลขออก00นำไปใช้นำไปจับและมีโอกาสนะเพราะว่าเลขเบิ้ลครั้งก่อนเนี่ย นะครับที่ออก55ก็ใช้ในสูตรเดียวกันนะครับออกเบิ้ลล่างเหมือนกันใช้ในสูตรเดียวกันจับหลักพันหลักหน่วยจับบวกกันนะครับอันนี้จะจับบวกกันจะลดแต้มนะครับแต่อันเนี้ยจับบวกกันอ่ะลดแต้มเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะ ก็ เขาที่เอาเน้นบนเนาะ เน้นล่างเนาะรอบที่แล้วนะครับนี่8 9มาล่างรอบนี้ ที่มาเยอะ4 5 3 4ล่างนะครับ1กับ2นะครับ เด่นล่างแล้วกันเน้นล่างเนาะสำหรับในงวดล่าสุดนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันวันพุธใครไม่ถูกวันศุกร์ขอให้โชคดีมีความสุขกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ